สวัสดีครับ คือวันนี้ วันเสาร์ที่ 8 มกราคม สินค้าเพิ่งมาถึง สอง กล่อง หมดไปประมาณเกือบ สี่พัน ได้ ก็มีตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งกล่อง นี่นะฮะ ของกล่องนี้จะเบาๆ กล่องนี้เป็นสินค้าเป็นล็อตพิเศษ แน่นอน ส่วนอีกตัวนึง นี่ตัวนี้หนักมาก อืม นี่มาจากนครปฐมเลย อ่าฮะ สั่งไป ค่า อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยเจ็ด บาท น้ำหนักประมาณ สองกิโลนิดๆ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกัน ก็เริ่มจากการแกะ หรือว่าเราจะแกะแบบธรรมดาดี เพราะว่าเรามีคัตเตอร์ ไม่ใช่ ใช้มือแกะ อ่าฮะ อ้าวเวรกรรม อ๋อ แกะได้ อ่าฮะ เรามาแกะกันก่อนนะครับ แกะกันก่อน ขี้เกียจแกะละ ลุยกันเลยดีกว่า ภาพเข้าให้ โอเค ฟับฟับได้เวลาเฉือนแล้วอืมก็สินค้าจะมี อ๋อ หลายรายการเลย สามารถ เริ่มจากตัวนี้ อ่าฮะ ตัวนี้ครับ อืม Perfect Way ปกติจะอยู่ที่พัน พันกว่าบาท ในนี้เขียน พันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท สีเขียวผมว่าดีสุด โอเค แล้วก็ ต่อไปก็เป็น วิตามินดี วิตามินดี ในนี้มี เก้าสิบเม็ด นะฮะ ต่อไปก็เป็น วิตามินซี หกสิบเม็ด ต่อมาก็จะเป็น แบนเนอร์ สีทอง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยสีทองสักเท่าไหร่ อ่าฮะ นี่ ปั๊บเข้าไป แล้วก็ โหมาเป็นแพ็คเลยเนี่ย เราแกะนี่ก่อน แน่นอน อืม นี่เป็นวิสตรา กูต้าคอมแพค เอ้ยกูต้าคอมเพล็ก หกร้อย มีกี่เม็ดวะมีสามสิบเม็ด อืม แล้วนี่ อีกสามตัวตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน ซื้อมาสามแพ็ค อย่างก็ก้อนระเบิดเลย นี่เป็น L โอนิทีน มัดมัดมาแบบนี้แหละกันกระแทกไง สินค้าก็อยู่ในรู้สึกว่าจะไม่บุบสลาย ดีเลยทีเดียว กล่องใหญ่ด้วย อือฮะ แถมนี่นะนี่มาด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย สายตาดีดวงตาสดใสอาหารสำหรับสายตา และนี่อาหารสำหรับผิวผมเล็บ ผมก็ดีอยู่แล้วนะหรือเปล่า อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตรงฝามันก็จะเขียนแบบว่าสินค้ามีอะไรบ้าง อ่าฮะ ก็ประมาณนี้กล่องก็โอเค โอเคเลย โยนโยนทิ้งไป หายไปแล้วต่อไป โหนี่คือสินค้า ซึ่ง แต่ละตัวผมก็เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะกินยังไง อือฮึ เยอะจัดอันนี้กินรู้สึกจะใช้เวลากินประมาณ สามเดือนก็หมดละ อือฮะ ก็ค่อยๆกิน ของมันแพง อือฮึ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นกล่องนี้ กล่องนี้ผมว่า อย่าแกะเลย มัน มันเจ๋งเกินไป ยังไงก็ วันนี้ ดูแค่นี้พอละ ว่าอันนี้เป็นยาสั่งมาจาก เอ่อ ตัวนี้สั่งมาจาก สั่งมาจากไหนอ่ะ อ๋อ สั่งมาจากในเว็บ เว็บอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าชื่อเว็บเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตามนี้แหละ ชื่อเว็บที่ไปสั่งมา โอเค อืม กล่องก็นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เขียนว่าคุณ เอ่อ ชื่ออะไรไม่รู้ ชื่อกนกกร อืม มาจากอำเภอสามพราน นครปฐม ประมาณนั้น แพ็คมาอย่างดี ก็ อ่ะฮะ ก็ดี อืม ก็สินค้าก็จะมีทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่ ที่ผมจะกิน อืม เพื่อบำรุงร่างกาย เป็นอาหารเสริมอีกชนิดหนึ่ง โอเคครับ แล้วไงเอาไว้ค่อยเจอกันรอบหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ